คลิปนี้ก็สิมา สอนวิธีการทำความสะอาดเห็ดหูหนู เพราะว่า เห็ดนี้มันเป็นเห็ดพิษเด้อค่ะย้ำว่าเป็นเห็ดพิษ สามหัวกะโหลก แต่ว่าอยู่ประเทศฟินแลนด์เนี่ยค่ะ คนฟินแลนด์ ก็นิยมกินกันอยู่ สังเกตได้ว่าออกไปป่าไปเก็บมื้อเนี่ย คนเขาคนออกไปเก็บเยอะมาก นะคะ ถึงว่าเป็นเห็ดพิษแต่ว่าเขาก็นิยมกินกันอยู่ เนาะเนี่ย แล้วก็เราจะมีมีด มีดเก็บเห็ดเนี่ยจะต้องมีแปรงเพราะว่า เอ่ออยู่นี่เขาจะบ่ค่อยนิยมเห็ด ที่บ่เป็นพิษอะเขาจะบ่ค่อยนิยมล้าง เขาจะปัดเอา ปัดแบบนี้เลยค่ะ ปัดทรายออก ตรงนี้มันจะมีทรายเพราะว่าเห็ดในนี้มันเกิดกับ ทราย ป่าไม้ที่เขาตัดปีสองปีเนี่ยค่ะ เห็ดจะขึ้นหลาย ก็จะปัดทรายออก ไประดับหนึ่งก่อนนะคะ นี่เป็นวิธีการเฮ็ดที่เป็นสูตรโบราณที่คนฟินเขาสอนกันมาเด้อค่ะ แต่ว่าสูตรของ นางซินนี่คือคุณปู่เพิ่นสอนมา มันมีอยู่ปีหนึ่งที่ไปเก็บแล้วทีนี้มัน ไปเก็บหลังฝนตกอะค่ะ ทรายมันหลายก็เลยเอาเห็ด แช่น้ำก่อนต้ม ผลปรากฏว่าทราย มันหลุดออก ดี กินแล้วบ่แหงแข้วก็เลยเฮ็ดสูตรนี้มาตลอด วิธีการต้มเนี่ยคือต้องต้มสามรอบนะคะ ครั้งละสิบห้านาที น้ำเดือด นะคะน้ำเดือดนับจาก พอต้มน้ำเดือดปุ๊บเนี่ย นับจากตรงนั้นไปสิบห้านาที เฮ็ดคือกันสาม สามครั้งต้มสามรอบ นะเห็ดตัวเนี้ยแต่ว่าถ้าเรา เอาแช่น้ำเย็นไว้ก่อนคืนหนึ่งนะคะเห็ดสดเนี่ย เอามาทำความสะอาดผ่าแล้วก็ แช่น้ำเย็นไว้ก่อนคืนหนึ่งแล้วไปต้มค่ะทรายที่มันเกาะมาเนี่ยมันจะออกดีค่ะจะบ่แหงแข้วนี่เราก็ต้องผ่าแบบนี้เลย ผ่าให้มันเป็นแบบนี้เพื่อว่าพวกทรายพวกอิหยังที่อยู่ทางในเนี่ยค่ะในเห็ดเนี่ยที่มันสุกอยู่ทางในเนี่ย มันจะได้ ออกง่ายแล้วเวลาเราแช่น้ำไว้คืนหนึ่งเนี่ยคือ พอทรายมันถูกน้ำแม่นบ่ค่ะความหนักของทรายเนี่ยมันก็จะหลุดลง เราก็จั่งค่อยเอาไปต้ม แล้วเห็ดไอ้เนี่ยค่ะคือเก็บสดมาแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำ เลยเด้อค่ะอย่าให้มันแห้งเพราะเราบ่รู้ว่าถ้าเกิดว่าเห็ดแห้งแล้วเราเอาไปแช่น้ำหรือหรือเอาไปต้มเนี่ย พิษของเห็ดเนี่ย มันจะค้างอยู่กับที่ว่ามันแห้งหรือว่าจั่งใดถ้าเรามาสดปุ๊บเนี่ยพอต้มแล้วเอ่อพิษของมันอาจจะออกจากเห็ดดีกว่าเห็ดแห้ง อันนี้เป็นสูตรโบราณของคนฟินนะคะ ผู้เฒ่าเจ็ดสิบแปดสิบก็มักกิน อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งมาโทรมาสั่ง อาทิตย์ที่แล้วนี่หนาว อาทิตย์นี้ยังว่าโอเคค่ะร้อน แต่คนเฒ่าก็อย่างว่าล่ะเพิ่นไปเก็บบ่ได้เพิ่นก็ย้านบ่ได้เห็ด โทรมาสั่งเห็ดออกแล้วเด้อว่าซั้น สั่งหนึ่งถังพะนะ ก็เลยไปเก็บให้เนี่ยค่ะ ปัดไปเลยค่ะ นี่แหละวิธีการเฮ็ดเห็ดตัวนี้มันจะเฮ็ดยากค่ะ ถ้าบ่ได้ถ้าไปเก็บบ่ได้ราคาที่นางตั้งไว้นางก็บ่ไปเก็บดอกค่ะ นางขี้คร้านทำความสะอาด มันเมื่อย เพราะว่าทรายมันเยอะนี่ เห็นบ่เนี่ยมันจะเป็นทรายเกาะแบบเนี้ย ต้องปัดออกให้หมดเอานี่แหละคร่าวๆเนาะค่ะ วิธีการเฮ็ดเห็ด เดี๋ยวถ้ามื้อใดต้มเห็ดเราจะลงคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าเอ่อทางโซนทางโซนแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยเห็ดพวกนี้มันจะขึ้นหลาย ถ้าผู้ใดเห็นว่าเอ่อคลิปที่เราเฮ็ดออกมาเนี่ย มันมีประโยชน์กับผู้ใดก็อนุญาตให้แชร์ได้เด้อค่ะ เพื่อว่าเป็นประโยชน์ เพราะบางคนก็อยากลองกิน แต่ทีนี้บ่รู้วิธีการเฮ็ดบ่รู้วิธีการทำมันก็จะเป็นอันตรายนะคะ ขอย้ำนิดนึงว่าเห็ดตัวเนี้ยมันเป็นเห็ดพิษ ถ้าคุณบ่รู้บ่รู้วิธีการเฮ็ด หรือว่าต้มให้ถูกวิธีคือตายนะคะ ตายค่ะ อันนี้บอกเลยว่ามันเป็นเห็ดพิษค่ะ ที่อันตรายเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งเอ่อที่เฮ็ดแล้วแล้วที่แช่น้ำไว้แล้วเด้อเนี่ยค่ะ ที่ว่าแช่น้ำเย็นไว้ถังน้อยๆนี่แหละ แช่ให้มันจมเด้อค่ะ กดลงนิดนึงก็อย่าใส่ให้มันล้นถัง แล้วเขาจะมีหม้อต้มของเขาต่างหากนะคะ หม้อต้มเห็ดเนี่ยของเขาจะเป็นพิเศษเลยบ่แม่นหม้อต้มธรรมดาทั่วไปหม้อโลธรรมดาทั่วไปของเราบ่แม่นเด้อค่ะ หม้อเขาเจ้าสิเป็นหม้อเฉพาะต้มเห็ดโดยเฉพาะเป็นหม้อพิเศษ นี่แหละค่ะ อันนี้ตอนแลงๆก็สิเอาไปต้มค่ะ เพราะว่ามื้อนี้จะเฮ็ดซอสเห็ดกินกับสเต็กเนาะเอ่อถ้าคลิปถ้าคลิปนี้มันมีประโยชน์ หรือว่าเป็นประโยชน์กับผู้อื่นก็แชร์ได้เลยค่ะ อนุญาตค่ะสวัสดีค่ะ